ยกเลย ยกเลย โอเค
โอเคทุกคน สวยมาก
น้ำนะคะ เขามีแบบโลโก้ประจำตัวด้วยนะคะทุกคน คือแบบ <laughs> เออ จุกกันไปถึงไหน
ตอนนี้ก็วิวสวยมากเลย เดี๋ยว แล้วก็มีหิมะด้วยนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปจับหิมะเลย
ทำไมไม่ไปถ่ายตรงต้นไม้สูงๆ ล่ะ
เอ้ย แม่ มันมาสอง แล้วก็จริงๆ มันมีนกยูงด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราหาไม่เจอแค่นั้น นั่นไง นั่น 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 เห็นนกยูงไหม เดี๋ยวซูมให้ดู มีแต่เด็ก มันหายไปแล้วอะทุกคน เออ นั่น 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 เห็นไหม เห็นไหม นั่น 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 ออกมาเร็วเจ้าน้อง นั่น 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 เฮ้ย น่ารักมาก เฮ้ย น่ารักมากเลย เอ๊ะ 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 เจ้าน้องอย่าซ่อนนะ เป่า มันดึงออกได้นะ แล้วมันดึงออกแล้วก็ค่อยคน ต้องดึงแล้วก็คน พายุ มาไหนกอดพี่หน่อย หนาวไหม หนาวมาก
ดึงยังไงอะ
ดึงออกมาเลย
อย่างนี้เหรอ
ใช่ อย่าวาง ว้า นั่นแหละ เห็นไหม เดี๋ยวดูข้างใน นะ ถ่าย
มันต้องอย่างนี้นะคะ ถึงจะฟิน
ตัดหวานเจอหวานกว่าพีช
สวยไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเราคัดก่อน
ยูอยากถ่าย
เอามือออกก่อนนิดนึง นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน
เอาไหม
ค่ะ
ระหว่างที่รอ
ก็ร้อน เพื่อนพ่อกินอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันเปียก
ลูก มันเปียก ไม่ใช่ลูก มันไม่เหมือนในหนังนะคะ
สวยดีอ่ะ
สำเร็จหรือยังยุ
ยังเลย ยัง โอ้ค่ะ อ้าว โอจ้าไปไหน โอจ้าไปไหน โอ้ย จะกิน กินแบบ
ลงไหม ไปเลย
ลงยัง นี่ความสำเร็จของพายุ สำเร็จแล้ว
พี่ดา พี่ดา
ไหนดูสิ โอ้ นี่มันรูปหมูเด้งอ่ะ หมูเด้งอ่ะ
หมีเด้ง หมีเด้ง หมีเด้ง
ลงกันนะ เฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้ว เฮลิคอปเตอร์
เจอเฮลิคอปเตอร์สีแววแล้ว เอ้ย เราจะไปทะเล
ไม่น่าผ่าน ไม่น่าผ่าน
โอ้โห มา โอ้ พี่ดาดูแลน้องเก่งมากเลย
근무자가 남은 자리 한 번 더 확인한 후에 추가 입장 도와드리겠습니다. 원하는 자동차에 앉아주셨다면 더 이상의 자리 이동 삼가해주세요. 우리 친구들 멋진 여행 다녀오세요.
ยุ ยุ
가세요.
ฮะ ปล่อย ไฮไฟว์หน่อย ไฮไฟว์หน่อย
มือชานะ
รอตั้งนาน ไฮไฟว์หน่อยค่ะ โอ้ รอตั้งนาน คุณพ่อรออยู่ตรงนี้ พี่ถ่ายให้ พี่ถ่ายให้ อยู่อย่างนี้
ทุกคน ทุกคนดูสภาพอากาศในเกาหลีใต้ ในเกาหลีใต้นะ วันนี้พี่สาวผมป่วยนะ โอเค ทุกคน มาแล้วยังอ่ะ
ฮะ
ไปสูงกล้องหน่อยนะ เอ้ย เบรกกล้องตรงนี้เหรอ เดี๋ยว คุณ อันนี้ผมที่จะบังนิดหน่อยนะ
อ่ะเดินระวังด้วยระวังด้วย
ไปด้วย ได้เห็นหน้าผมไวนะ
อืม
ที่ผมบอกว่าจะ
ไปดูนี่กันไหม สวัสดีครับนี่พายุมาเที่ยวเกาหลีเหนือแต่พี่นาดาป่วยใช่ไหม
จะป่วยเอ้ย
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะ
ผมก็
นี่ไปนิดมาแล้ว
แค่ของ โอ้ยเดี๋ยว ทุกคน
ชุดสวยจังวันนี้
ซิลฟี่ซิล
ได้ยินเหรอ
ที่ได้ยิน
เสียงอะไร
ตด
ก็นี่ถ่ายวิดีโออยู่
เฮ้ยทุกคนผมมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ แต่เข้าปราสาทนะ แต่ว่าปราสาทยังไม่เปิด ปราสาทยังไม่เปิดนะครับ นี่ใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวใครก็ไม่รู้ มันถ่ายรูปอยู่นะ เดี๋ยว
นี่ขอสอนใกล้หน่อยได้ไหม ขอสอนใกล้หน่อยนะ ไปมือหัวมือหัว
แค่ อุ่นนะ
ขึ้นดูขึ้นดู ถ่ายวิดีโอเหรอ นี่ไงถ่ายอยู่ เรามาเที่ยวไหนกันพูดดิ
ไก่ได้
เกาหลีใต้
ก็บอกทุกคนแล้วผมอยู่ที่เกาหลีใต้
โอเคไปพาเที่ยวเหรอไปพาเที่ยวเลยเดินไป
พาเที่ยวเอง เฮ้ยทุกคนนะ เมื่อกี้พ่อผมถ่ายให้นะทุกคน ดูขออยู่นะซิมาเอง ซิมาขยะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปนะว่าขยะเป็นยังไง ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้อ่ะ โอเค โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ
ที่ระบายน้ำหรือเปล่า
อะไรนะหรือเปล่า เหลือที่ฉี่
มาที่ถ่ายให้
ไปไป ยังไม่ถ่าย ไม่ถ่าย ยูถ่ายเอง ยูถ่ายเอง โอ้โห เดี๋ยวเอากล้องอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมว่าถ่ายกล้องอยู่ โอเค เอ้ย ตรงนี้เลย ผมซูมให้ ผมซูมให้ เนี่ย เนี่ย เลย แล้วก็อยู่ โอ้โห เฮ้ย X เดี๋ยว X 1X เฮ้ย ผมมาเว 1X แล้วนะ ใช่ หนึ่ง เฮ้ย 0.6x เฮ้ย ผมไปเลยว่าดาบแล้วนะ
ยุ นี่ ยุ นี่สิ
โอเค เดี๋ยวขอแบบอันนี้ก่อนนะ ของโกแตกอะ ก็คุณจำได้ไหมที่ผมทำ iPad แตกอะ แล้วไม่ได้ถ่ายทานนะ
มันอยู่กันสองคนเองเหรอเนี่ย
อยู่กันสองคนเอง
ไม่มีใครเลยอ่ะ
ไม่ใครก็ดี
แล้วหลงหรือเปล่าเนี่ย
บอกว่าไม่ได้หลงนะ นี่ อะไรก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ หมดแล้วแค่นี้ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้นะ โอเค เดี๋ยวไปใส่แล้วนะ คือมันไปกล้องไปทุกคน เอ้ย สมมติว่าตกตรงนี้นะ คือแบบแย่แน่นอนทุกคน
ตกไปแย่แน่นอน
โอเค ถึงสามเลย โอเค คือทุกคน ตรงนี้ไม่อยู่แล้ว ไม่มีซอกอยู่แล้ว เฮ้ย เดินไกลมากเลยทุกคน เฮ้ย ต้องเดินกลับไปอีกนะทุกคน ต้องเดินกลับไป เอ้ย ไข่ ค่อยๆ ค่อยๆ นี่
มานี่ถ่ายรูปให้เยอะๆ ดีกว่ามา นี่ถ่ายรูปให้เยอะๆ นะ จะได้ไปดูนะครับ มา เสร็จแล้ว มาดิ
ทุกคน มาอยู่ตรงนี้ต่อนะ เมื่อกี้ก็ไปจบแล้วนะทุกคน ไป ไปเยอะ โอ้ยถ่ายคลิปหน่อย
ไม่ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ให้ทำยูทูบไง
ใครบ้าง
ไปดูนะไม่ถ่ายเลยไม่จะกดอะไรไม่กดเลย
พี่ก้อยหนูไปก่อนเลยค่ะ ยูยูคืนแต่ดีลูกปาเราไปตลาดเราไปตลาด เราพายุต้องเดินข้างหน้าลูกไม่งั้นยูจะโดนจับตัว ยูไปถ่ายที่ตลาดนะลูกเพราะแม่ต้องรีบเดินตำรวจจับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังเดี๋ยวต้องข้ามถนนลูกมันจะอันตราย
จ๋าพี่ก้อยจะไปร้านป้าปากแดง
สวัสดีเออได้ดีไม่ไหวเลย
อาหารไม่เหรอพี่
แดงเออร้าน
เอ้านึกว่าอาหารนึกว่า
เฮ้ยว่า
เดี๋ยวแบตหมด